อาจารย์จะขอพูดเรื่องของยูวาล ฮารารีเนี่ยต่ออีกหน่อยนะคะจากเมื่อวานเรื่องที่เราควรจะเอามาพูดเนี่ยมันมีมากเหลือเกินเมื่อเช้านี้นะคะขณะแต่งหน้าแต่งตัวทำผมอะไรต่ออะไรพวกนี้เนี่ยอาจารย์ก็ต้องคือช่วงเวลาของการหาข้อมูล ก็มาได้คลิปนี้เดี๋ยวอาจารย์จะ share screen ให้ดูนะคะ อาจารย์ฟังในช่วงนั้นน่ะที่ขณะแต่งตัว พอฟังแล้วเนี่ยโอ้โห คืออะไรนะคะที่อาจารย์เนี่ยนะเอาขึ้นมาได้เนี่ยในช่วงเวลาแบบสั้นๆอะไรอย่างเงี้ยได้มาเจอคลิปอย่างเงี้ยเนี่ยอาจารย์มีความรู้สึกว่า เป็นสิ่งที่เบื้องบนเขาต้องการให้เราเอามาพูด พอคลิกเข้าไปตรงนี้เนี่ยฟังแค่
Organic life have been adapted to the very unique conditions of this planet for 4 billion years. So despite what you see on Star Trek, which is just now celebrating 50 years, it's extremely difficult to sustain organic life.
อันนี้ทางบ้านก็จะไม่เห็นนะคะทาง Facebook นี่ไม่เห็นเนี่ยแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวอาจารย์เนี่ยอธิบายให้นะคะ เพราะว่ามันเป็นปัญหา ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องก่อนอวิชชาเลย เกี่ยวข้องกับเรื่องก่อนอวิชชาเนี่ยโดยตรงซึ่งเป็นปัญหาที่เราจำเป็นจะต้องรับรู้แล้วก็เตรียมตัว คือสิ่งที่ยูวาล ฮารารีพูดเนี่ยในเรื่อง Homo Deus ก็คือมนุษย์เนี่ยที่มาเล่นบทบาทของพระเจ้าเพราะเทคโนโลยีอะไรต่างๆนะคะซึ่งเป็นหนังสือเล่มที่2ของเขา สิ่งที่เขาพูดเนี่ยข้อมูลส่วนหนึ่งนะมันมาตรงกับที่เจอราดีนพูดเจอราดีนที่แอลบาเนี่ยสะกดจิตเขา ข้อมูลที่พูดเนี่ยในวันนั้นเนี่ยประมาณอาทิตย์2อาทิตย์ก่อนเนี่ยมันมาตรงกันนะซึ่งสองคนนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกันฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของการเสริมความรู้ที่มาจากต่างแหล่งแต่ว่าพูดเรื่องเดียวกัน เรื่องที่ยูวาล ฮารารีพูดในส่วนนี้เขาพูดได้เมื่อ3 ปี 3-4 ปีก่อนแล้ว 2017 น่ะ แต่ของเจอราดีนเนี่ยเพิ่งจะพูดเนี่ยเมื่อไม่กี่อาทิตย์นี้เองเมื่อ สิ่งที่ยูวาล ฮารารีพูดเนี่ยก็คือว่า โลกของเราตอนนี้นะคะเนี่ยกำลังเนี่ยเข้าสู่เนี่ยการเปลี่ยนแปลง